มาแล้วครับผมมาเจอกันอีกรอบนะครับมานะฮะ วันนี้มากับเกมอีกหนึ่งเกมครับที่ผู้หญิงชอบเล่นแต่ทำไมผู้ชายไม่เล่นนะครับนะครับผม อี พี ที่แล้วอยู่ที่โจ๊กเกอร์แล้วก็ Space ครับ อี พี นี้มาต่อที่ พี จี ต่อนะครับนี่หน้าห้องสแกนครับสีเหลืองแตกไปแล้วครับสีน้ำเงิน นะครับใกล้จะแตกครับแล้วก็สีเขียวครับ เรียกว่าใกล้สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเลือกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เก้าสิบเป็นต้นไปครับเดี๋ยวผมเลือกเล่นเกมที่ผู้หญิงชอบเล่นกันแล้วกันนะครับ Candy Burst นะครับนะฮะ Candy Bud Candy Boot ครับผมเรียกหมด <laughs> Candy Bird นะครับโอเคผู้หญิงชอบเล่นมากทำไมผู้ชายจะไม่เล่นได้วะเนาะไปนะครับปรับ bet ห้าร้อยเลยได้ไหมฮะโอ้ยใจปั้มนะฮะ <laughs> เอาโอเคผมเลือกที่ หกสิบบาทแล้วกันครับ ผมเล่นบนจอ iPad นะครับ งบน้อยๆครับมีหมื่นเดียวครับเล่นสะสมไว้นะครับ เฮ้ย scatter มาเลยครับคุณผู้ชม เอามาไหม ขอให้โดนโอ้โหเฮ้ยไปเลยครับ มาเถอะครับ เฮ้ย โอเคสาม scatter ครับใช้ได้เลยครับมาแล้วนี่ ได้สิบ free spin ครับเกมนี้ความน่าสนใจของมันก็คือนะอยู่เก้าสิบหกนะครับ ก็คือถ้าหมุน scatter สิบฟรีไปแล้วไปโดนตัว free spin เพิ่มก็จะได้เพิ่ม free spin อีกนะครับนี่โบนัสมันได้แบบนี้ครับการหมุนฟรีนะครับอ่ะนะครับ สวยๆคูณสองร้อยหกสิบแปด อ่ะไหลครับเนี่ยไหลครับ อ่ะไหลครับ โป๊ะไปเลยครับ นะสะสมลูกอมในแถบเดียวกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะมีตัวคูณเด้งให้แบบนี้ครับ นะฮะ เป็นสูตรสแกนหาห้อง free spin นะครับ นะฮะผมดูแป๊บเดียวครับกดไม่กี่ครั้งก็เข้าครับเทคนิคง่ายๆครับมา คูณครับเก้าสิบหก เหลือสี่ free spin เหลือสาม free spin ครับจะได้ยอดเท่าไหร่ครับ bet ที่หกสิบบาทนะครับคุณผู้ชม ไป เหลือหนึ่งฟรีครับโป๊ะคูณสองสวยเอ้า scatter มาครับคุณผู้ชม อ่ะคูณมาครับคูณสองครับอ้าว scatter สองไหลครับ เฮ้ย มันจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่าอ้าวสาม scatter ครับได้ฟรีอีกสิบ free spin ครับนี่เนี่ยครับกำไรล้วนๆแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โหนะฮะเอาดูดูหน้าสูตรก่อนนะครับนี่ยังไม่แตกนะครับยังไม่แตกดีครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไปต่อเลยนะครับ ผมได้มาเพิ่มอีกสิบ free spin นะครับ ไปไป ไป คูณสองนะครับโอ้โห Future Candy ใช้ได้เลยนะครับว่าและทำไมผู้หญิงชอบเล่นกัน แหม เรามาเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ผมใช้ bet น้อยไปทะลุนี้ปรับ bet สักสิบสักร้อยนะฮะคงจะแตกเยอะดีนะครับอ้าวคูณสองมาต่อครับ ไป ไหลไปเลยครับ อ่ะ ระเบิดไปครับโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบ คูณสองมา เรื่อยๆครับเหลือสามฟรีครับ ยังไงก็ต้องกำไรครับอือหือ แตก โป๊ะคูณไปอีกครับ คูณแล้วครับ คูณอีกครับหกร้อย โอ้โหนะฮะผมนั่งดูตัวเลขนะครับผมไม่ได้นั่งดูตัว ตัวที่มันแตกนะ ผมนั่งดูตัวเลขที่มันคูณแล้วก็ยอดมาครับสนใจยอดเงินมากกว่าครับโอเคมา สุดท้ายแล้วครับ โอเค ทั้งหมดครับนี่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดครับรับเงินครับนี่ไปดูหน้าห้องครับนี่ครับแตกแล้วครับ Candy Bird แตกแล้ว นะฮะแตกแล้วจะขึ้นสีเหลืองนะครับนะครับใครอยากได้สูตรนี้ทักมาแล้วกันครับเราแจกให้ครับเป็นสูตร เอ ไอ สองพันยี่สิบ นะครับ เจาะเล่นทั้งโจ๊กเกอร์นะครับนะฮะ พี จี แล้วก็ Space นะครับ ใครอยากได้ทักมาครับเราแจกฟรีครับสมัครแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับไปเล่นได้ทุกเกมครับ